SCG รวมพลัง 315 พันธมิตร รัฐเอกชน พลังหญิงคนรุ่นใหม่ สู้วิกฤตโลกรวน ขับเคลื่อน ESG ทั่วอาเซียน เผยแผนเร่งด่วนดันนวัตกรรม Net Zero ครั้งแรกในประเทศ ผนึกความร่วมมือรัฐเอกชนสู่สังคมคาร์บอนต่ำ วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ภาคเอกชน ภาครัฐ ประชาสังคม และพันธมิตรระดับโลก ผนึกพลังความร่วมมือด้าน ESG เป็นครั้งแรกในไทย ในงาน ESG Symposium 2022 มุ่งเร่งแก้วิกฤตซ้ำซ้อน โลกร้อน ทรัพยากรธรรมชาติ อาหารขาดแคลน พิษโควิด ปัญหาเงินเฟ้อ พลังงานพุ่ง เผยข้อสรุปเร่งดันแผนจัดตั้งกลุ่มความร่วมมือ พัฒนานวัตกรรม Net Zero ครั้งแรกในประเทศ เพื่อระดมความรู้เทคโนโลยีจากทั่วโลก คาดเห็นความชัดเจนปลายปีนี้ ขณะที่ภาคเอกชนประกาศคำมั่นเดินหน้าเชิงรุก ขยายเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อสร้างเศรษฐกิจสีเขียวตลอดห่วงโซ่คุณค่า พร้อมจับมือภาครัฐด้วย 10 แนวทาง มุ่งสังคมคาร์บอนต่ำ อาทิ โครงสร้างพื้นฐานเอื้อการใช้พลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียน สนับสนุนเงินทุน จัดระบบการจัดเก็บขยะที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมวินัยการคัดแยกขยะ และการออกแบบที่ยั่งยืน นายรุ่งโรจน์ รังสิโยภาส กรรมการผู้จัดการใหญ่ SCG เปิดเผยในงาน ESG Symposium 2022 Achieving ESG and Growing Sustainability ว่า SCG ได้ยกระดับ SD Symposium ที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 11 สู่ ESG Symposium เพื่อขยายพลังความร่วมมือตามแนวทาง ESG ซึ่งเป็นทางรอดเดียวที่จะช่วยแก้วิกฤตซ้ำซ้อนที่กำลังเผชิญอยู่
ESG Symposium ปีนี้เนี่ยก็จัดให้มีความร่วมมือในหลาย ๆ รูปแบบ อันนึงคือความร่วมมือในอุตสาหกรรม เราร่วมมือกับ GCCA คือองค์กรระดับโลกนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมซีเมนต์และก็คอนกรีตก็ร่วมมือกันหาทางออกในการที่จะทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยลดลง อันที่2เนี่ยยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ Alliance for Plastic Waste อันนี้ก็เป็นเรื่องของการกำจัดขยะของพลาสติกเนี่ยทำยังไง
ด้านนายธรรมศักดิ์เศรษฐอุดม รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ในฐานะประธานคณะกรรมการร่วมการพัฒนาอย่างยั่งยืน SCG เปิดเผยว่า จากการระดมสมองของทุกภาคส่วนในงาน ESG Symposium 2022 ได้ข้อสรุป 2 แนวทางที่นำไปสู่การขยายผลและการลงมือปฏิบัติได้จริง เพื่อผลักดันให้ประเทศไทย บรรลุการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero GHG Emissions ภายในปี 2065
การเปลี่ยนผ่านไปสู่ Net Zero เนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องดึงพลังจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การที่จะส่งเสริมบทบาทของผู้หญิงนะครับ ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดัน หรือแม้กระทั่ง New Gen ต่างๆ เราเห็นแล้วว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีไอเดียที่ดีๆ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปที่เราเริ่มเห็น แล้วก็คงจะต้องผลักดันกันต่อไปนะครับ
นอกจากนี้งาน ESG Symposium 2022 ยังให้ความสำคัญกับการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยส่งเสริมบทบาทของผู้หญิงและกลุ่มคนรุ่นใหม่ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและแก้ไขวิกฤตต่างๆ ร่วมกัน เนื่องจากผู้หญิงมีบทบาทสำคัญในการดูแลจุนเจือครอบครัว รวมถึงเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญของชุมชนและประเทศชาติ โดยจัดให้มีการแลกเปลี่ยนมุมมอง สร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้หญิงทุกคนมองเห็นศักยภาพในตนเอง พร้อมพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ ในการก้าวผ่านความยากลำบากต่างๆ ในชีวิต มีรายได้ มีอาชีพมั่นคง พึ่งพาตนเองได้ สอดคล้องกับการส่งเสริมบทบาทสตรี ตามวัตถุประสงค์ของการจัดประชุม APEC 2022 Thailand พร้อมชวนสังคมให้เชื่อมั่นในศักยภาพของคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีแนวคิด มีความสามารถที่แตกต่างหลากหลาย เป็นพลังช่วยแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ ยกระดับคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางทั่วอาเซียน เช่น ตัวแทนเยาวชนจากอินโดนีเซีย ที่พัฒนานวัตกรรมม้วนฟิล์มพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับคนมีรายได้น้อย หรือตัวแทนเยาวชนไทยที่พัฒนาโปรแกรมแปลภาษามือ เพื่อช่วยให้คนพิการใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้น